สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้อากาศแจ่มใสนะครับ แดด เริ่มออกมานะครับ เริ่มอากาศสบายๆ ไม่เย็นไม่หนาวไม่ร้อนครับ อากาศพอดีพอดีตั้งแต่เช้าเลยครับ วันนี้ สดชื่นแจ่มใส ตื่นเช้าขึ้นมาก็เปิดร้านรับงานครับ นี่บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ครับ ตอนเช้าแดดเริ่มออกส่องสว่าง ทุกคนต่างทำมาหากินครับ นี่ครับ ตอนเช้าอากาศก็จะดีประมาณนี้ครับ ก็ขอพรเช่นเดิมครับ ขอพรองค์ปู่พญานาคครับ ขอให้ลูกหลานมีงานเยอะๆทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านที่เข้ามาชมก็ ขอให้เหมือนกันนะครับ ทุกท่าน วันนี้เช้านี้เราก็มีงานเข้ามาแต่เช้าครับ เป็นตู้เย็นครับ นี่ครับ เป็นตู้เย็น beko ครับ beko ครับ beko สิบสอง คิว ครับ รุ่น RDN สามเจ็ดหนึ่ง ไอ ห้าศูนย์ ครับ นี่ครับ รุ่นนี้ครับ อาการจะเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับ ลูกค้าแจ้งว่า ไม่เย็นครับ ไม่เย็นทั้งบนทั้งล่างครับ ตู้เย็นยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ซื้อมาได้ไม่ถึงปีครับ beko ครับ ยี่ห้อดังในห้างนะครับ นี่ครับ ไม่เย็นก็เป็นจากตู้เย็นก็เป็นตู้เหม็นนะครับ เปิดลองดูทั้งบนทั้งล่างไม่เย็นครับ นี่ครับ ตู้นี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ นี่ครับเรามาเช็คกันดูนะครับ ว่ามันเป็นอะไรด้านหลังจะเป็นยังไงครับ ตู้เย็น รุ่นนี้ครับ beko ครับ สิบสอง คิว ครับ นี่บล็อกไดอะแฟมก็จะเป็นประมาณนี้ครับบล็อกไดอะแฟม ดูกันไปยาวๆครับ ตู้เย็น beko ไม่เย็นครับ อาการเป็นเพราะอะไร เรามาเช็คให้ ทุกท่านรับชมกันนะครับ ตู้เย็น beko สิบสอง คิว ครับ นี่ครับ ป้ายฉลากก็จะประมาณนี้นะครับ ตู้เย็น beko beko สิบสอง คิว นะครับ สิบสอง คิว อาการไม่เย็น เป็นเพราะอะไรนะครับ ช่วงนี้งานตู้เย็นเราจะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ เพราะว่าใกล้จะเข้าจากหนาวก็เป็นร้อนแล้วครับ ตู้เย็นจะมักเสียมา ช่วงอากาศเปลี่ยนๆนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ตู้เย็นสองประตูนะครับ อาการไม่เย็นของ beko นะครับ beko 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 สิบสอง คิว นะครับ ตู้เย็น beko สิบสอง คิว อาการไม่เย็น ทั้งบนทั้งล่างนะครับ คอมทำงานปกตินะครับ เอาเรามาเช็คดูกันครับว่ามันเป็นเป็นเพราะอะไรนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมเครื่องมือก่อนครับ เตรียมเครื่องมือก็มีชุดเชื่อมแก๊สครับ ชุดเชื่อมแก๊สก็มีปิกนิกครับ มีถังลมถังแก๊สครับ แล้วก็เกวาล์วครับ ลวดเชื่อมเงินต่างๆนะครับ เราก็เตรียมพร้อมนะครับ เชื่อมทองเหลืองพวกนี้ครับ เรามาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ตู้เย็น beko อาการไม่เย็นครับ นี่ครับเราเปิดถาดน้ำทิ้งออกมาดูครับ เปิดถาดน้ำทิ้งออกมาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนี่ครับ สาเหตุเราตัดออกมาให้ทุกท่านรับชมแล้วครับ เป็นเพราะ ขดลวด ท่อคอนเดนเซอร์ที่ทำให้เกิดความร้อน จะไปละลายน้ำที่น้ำทิ้งในถาดนะครับ แต่ผลก็ปรากฏว่ามันทั้งร้อนทั้งน้ำมันเจอกันมันก็รั่วสิครับ สนิมกินท่อสิครับ ถึง จะใช้พลาสติกเคลือบท่อไว้ยังไงมันก็เป็นทุกตู้เลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ จะทำให้น้ำยารั่วซึมออกมาครับ นี่ครับน้ำยารั่วซึมออกมา น้ำยารั่วออกมาแล้วน้ำทำให้ตู้เย็นไม่เย็นครับ นี่ครับ กดกดกดเข้าไป เวลาน้ำ ทิ้งลงไปมันก็จะระเหยออกมา เพราะว่าขดตัวลวดขดท่อตัวนี้มันร้อนครับ แต่นานๆไปมันก็จะทำให้ น้ำที่แช่อยู่กับ ท่อ ท่อลวดแบบนี้ เป็นสนิมท่อน้ำยาแบบนี้เป็นสนิมนะครับ ทำให้น้ำยารั่วออกมาได้นะครับทำให้ระบบตันนะครับ นี่เราก็ตัดออกครับ ตัดออก ตัดออก เราจะใช้ ท่อแดงทองแดงมาเชื่อมต่อกัน ให้มันตรงไปเลยไม่ต้องไปทำแบบเดิมบริษัทเขานะครับ คอมตัวนี้จะใช้น้ำยา อาร์ หกร้อย เอ ครับ เป็นคอมรุ่นใหม่ครับ น้ำยารุ่นใหม่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับมันรั่วครับ สังเกตดูง่ายๆมีน้ำยาคราบน้ำมันอยู่ถาดทิ้งน้ำนะครับ นี่เราตัดออกมาครับ เป็นสองตัด ขดๆออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่เราก็ตัดท่อทองแดงนะครับ ท่อทองแดงให้มัน ไม่ต้องขดแล้วครับ ต่อตรงมาเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องทำให้มันแช่น้ำนะครับ ต่อตรงมา แล้วก็ใช้ชั่วลวดเชื่อมทองเหลือง เชื่อมนะครับ ให้มัน เชื่อม กันอย่างสนิทนะครับ ไม่ไม่รั่วให้ซึมนะครับ น้ำยาที่ใช้ก็เป็นน้ำยา อาร์ หกร้อย เอ ครับ อาร์ หกร้อย เอ ครับ น้ำยาที่ใช้ล้างระบบเราก็มีนะครับ เป็น นี่ครับน้ำยา ล้างระบบ จะเป็น เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ล้างระบบให้มันสะอาดนะครับ เพราะว่าน้ำที่เข้าไปในท่อ น้ำทิ้ง มันจะดูดเข้าไปข้างในระบบนะครับ เราต้องล้างระบบให้ได้นะครับ ไม่งั้นไม่เย็นนะครับ เราชมกันยาวๆครับ นี่ครับเราเราจะมาเริ่มเชื่อมท่อกันเลยครับ ใช้เชือกลวด เชื่อมทองเหลืองนะครับ ผสมกับฟักนะครับ เชื่อมท่อนะครับ ทองแดงกับ กับเหล็กนะครับ ให้มันเข้ากันนะ ทองแดงกับเหล็กเราต้องใช้ทองเหลืองเชื่อมนะครับถึงจะอยู่ครับ ลวดทองเหลืองครับ นี่เป็นลวดทองเหลืองครับ หม้อไฟมันร้อน ร้อนออกแดงๆแล้วก็จุ่มที่ฟักครับ ฟักขาวๆครับ แล้วก็ใช้ แก๊สเป่าพื้นงานให้มันร้อนขึ้นมา แล้วก็ ละลายด้วยน้ำฟักครับ แล้วก็จี้เข้าไปครับ จี้เข้าไปก็ทำให้ ลวดทองเหลืองละลายติดกับ เหล็กกับทองแดงครับ เราต้อง ใจเย็นนะครับในการทำช่วงนี้ครับ อย่าให้ท่อมันร้อนเกินไปนะครับ นี่ครับ เชื่อมทั้งบนทั้งล่างนะครับ ให้มันสนิทนะครับ ให้มันดูดี เชื่อมเชื่อมเสร็จก็ไปจิ้มด้านต่อไปครับ เชื่อมทั้งบนทั้งล่างเหมือนเดิมนะครับ เชื่อมทั้งบนทั้งล่างเหมือนเดิมครับ เชื่อมเสร็จครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็ท่อทองแดงที่จะมา ทำท่อจุกเติมน้ำยาเราก็เอาจุก จุกที่เราใช้แล้วมาต่อเข้ากับท่อทองแดงครับ ให้มันยาวนะครับเพื่อจะได้ ไปเติมตู้อื่นอีกต่อไปนะครับ อันนี้เป็นช่างบ้านๆนะครับไม่ใช่ช่างระดับฝีมือมืออาชีพเท่าไหร่นะครับ ช่างบ้านๆที่ทำอยู่ตามบ้านนอกนะครับ ไม่มีหลักการอะไรเยอะแยะมากมายครับ อย่าไปซีเรียสกับจริงจังกับ งานกับการเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเป็นช่างบ้านๆครับ นี่ครับเชื่อมมันยาวนะครับ อันนี้เป็นทองแดงกับท่อทองแดงกับท่อทองแดงเราก็เอา ลวดเชื่อมเงินเชื่อมนะครับทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สไว้ครับ นี่ครับเชื่อมเสร็จก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ แกมจับเลยครับ จากนั้นเราก็ใช้จะมาทำ ใส่ท่อจุกเติมน้ำยานะครับ เชื่อมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ใช้ ท่อทองแดงที่เราทำจุกขึ้นมาแล้วก็ ใช้ลวดเชื่อมเงินเชื่อมเข้าไปนะครับ เป่าวัตถุให้มันร้อนก่อนครับ ก่อนอื่นต้องใช้สังกะสีหรือแผ่นเหล็ก กันความร้อนไม่ให้ไปโดน ที่ครอบของ overload relay นะครับ นี่ครับเราป้องกันไว้ดีกว่านะครับ เชื่อมท่อเข้าไปครับ แล้วก็ยัดเข้าไปให้มัน พอประมาณครับ แล้วก็เราใช้ลวดเชื่อมเงิน ละลายเข้ากับ ท่อทองแดงนะครับ ให้มันละลายติดกันนะครับ นี่ครับเป่ามันร้อนๆครับ ใช้ลวดเชื่อมเงินละลายเข้าไปครับ นี่ครับละลาย ทั้งบนทั้งล่างเหมือนเดิมนะครับมาเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ทำการแบ็คคัมดูดอากาศครับต่อ กีวัดน้ำยาเข้าไปครับ